เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหลอมวันไทม์นะครับ ซึ่ง เป็นกันฟ้านะครับ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการที่เราจะทำวันไทม์นะครับ ต้องเจียหัววันไทม์ขึ้นกับทองแดงให้แนบสนิทนะครับ เพื่อวันไทม์จะได้เข้าได้นะครับ ตัดทองแดงใส่ไปด้วยนะครับ เพื่อ ที่จะได้เป็น เบ้าหลอมให้กับ สายด้านบนนะครับ พูดเลย ครับวันนี้เราก็มาชมวิธีการหลอมวันไทม์นะครับ อันนี้เราใส่ เพื่อจะเป็นเชื้อให้เขานะครับ จะได้หลอมวันไทม์ได้อย่างสะดวกนะครับ และเราก็จะปิดฝานะครับ ครับ เราก็ต้องมีการล่อเชื้อไว้ด้านบนนะครับ เพื่อที่จะให้เชื้อต่างๆเนี่ย ติดจากด้านบนนะครับ จุดวันไทม์นะครับ จุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือวิธีการจุดวันไทม์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวดุนอีกท่อน
ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแกะแม่แบบออกนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกท่านเลยนะครับ